อืม ผมมองไม่เห็นเลย ผมใส่หน้ากากอยู่เลย อืม อืม ชัดดีนี่ อ่ะผม book tube วันนี้ข่าวด่วน โดยข่าวด่วนนั่นก็คือ นี่ครับหนังสือนี่ เราได้ทำบทหนัง เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อยๆนะ หมาซีล่า versus อุลตร้าแมนซีโร่ วันหนึ่งหมาซีล่าฆ่าซีโร่ แล้วก็ทำลายโลกจนโลกพินาศทุกคนโดนกินฆ่าตัด
สู้ แล้วก็บาดเจ็บบางคน
คอ อืม คนตายเยอะแยะไปหมด แล้วก็บาดเจ็บคนบาดเจ็บน้อยๆก็โดนไปแค่ ห้าคน นะครับ อืม โดยเกิดกลุ่มโกวีขึ้นเป็นต้นกำเนิด เรนเจอร์ก็เป็นได้ แล้วหมาซีล่าก็ไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทำลายพินาศไปเลยครับ ต่อมาก็ ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นคนหนึ่งเป็นหนุ่ม ได้มาเข้า กลุ่มโกวี ก็กลายเป็น หกคนอ่า นี่เป็นเรื่องราวของ เรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จะมาบอกอีกนะครับ